การจราจรนะฮะ
ครับ
คือเส้นทางเนี้ยเขาบอกมันสองเลนแต่ขยะเนี่ยมันกินไปแล้วหนึ่งเลน
อืม ครับ
เหลือเลนหนึ่งให้ได้วิ่ง นี่มันก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะฮะ
ไม่เหลือแล้วพี่จง
ไม่เหลือทางให้วิ่งแล้วเนี่ย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปหน่อย
เป็นยังไง อุ้ย อืม
โอ้โหเนี่ยฮะ
ครับ
อันนี้มันภูเขาขยะหรือเปล่าเนี่ย
เออ นะฮะ
โดยขับรถอยู่แล้วมาเจอแบบนี้เขาบอกอยู่ในเขตเทศบาลเมืองควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับขยะล้นออกมาขวางถนนแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะทั้งขวาทั้งซ้ายนะฮะ
ครับ
สองข้างทางเลยคุณผู้ชม นี่นะ คือทั้งภาพทั้งกลิ่นนะ ผู้สื่อข่าวเนี่ยลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุล่าสุดหลังจากที่คลิปเผยแพร่ ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองควนลังได้ส่งคนพร้อมกับรถแบ็คโฮแล้วก็รถบรรทุกใหญ่เข้าเคลียร์พื้นที่เก็บขยะบริเวณดังกล่าวแล้วนะครับ นะคุณเทียนเมฆธันละวันปลัดเทศบาลเมืองควนลัง บอกว่าสืบเนื่องจากสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยของเทศบาลเมืองควนลัง อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเขาบอกว่าตอนนี้ ขยะเนี่ยล้นบ่อขยะ และกระทบต่อชาวบ้านที่อยู่บริเวณดังกล่าวเอออ๋อตรงนี้มันเป็นบ่อขยะไงเจน
เป็นบ่อขยะที่เขาใช้ฝังกลบแล้วก็มีการประสานกับเอกชนเนี่ยในการเปิดพื้นที่ให้เช่า
ครับ
นะครับเอาขยะเนี่ยมาทิ้งเอาไว้ก็
อ่า
จะเป็นพื้นที่เนี่ยนอกจากที่เขตควนลังก็จะมีพื้นที่ข้างเคียงเขาเอามาทิ้งไว้ด้วยไง
แล้วมันล้น
มันล้นครับ
มันล้นพื้นที่ออกมาลงถนน
ครับ
เออ
เนี่ยสภาพมันก็จะเป็นแบบนี้
นี่นะฮะ ครับ
นะครับ
นี่ล่าสุดก็เข้าไปเคลียร์พื้นที่แล้วนะฮะ
เคลียร์พื้นที่แล้วก็เห็นว่าเทศบาลเมืองควนลังเนี่ยเขาก็เร่งดำเนินการให้ชั่วคราวนะฮะก็จะมีระยะต้นเนี่ยคือจุดนี้เขาเรียกว่าเป็นบ่อฝังกลบขยะบ่อที่หนึ่งนะจุดนี้นะฮะเดี๋ยวเขาจะประสานเอกชนในพื้นที่เนี่ยปิดกลบขยะไปก่อนแล้วจะเพิ่มพื้นที่ที่จะสามารถรองรับขยะประจำวันที่เขาบอกว่ากะประมาณสี่สิบตันต่อวันเนี่ยในอนาคตได้
อืม ครับ
ส่วนบ่อขยะอีกจุดหนึ่งคือบ่อที่สองเนี่ยนะฮะขยะมันจะล้นมันกองมาที่ผิวถนนเหมือนกันนะครับตอนนี้เนี่ยดำเนินการใช้เครื่องจักรกลของเทศบาลขนย้ายขยะไปจำกัด กำจัดที่บ่อที่หนึ่งเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับเดี๋ยวจะดำเนินการให้เสร็จสิ้นในช่วงวันเสาร์และอาทิตย์นี้ส่วนมาตรการต่อไปเนี่ยก็คือเดี๋ยวจะต้องหาแนวทางในการจำกำจัดขยะปลายทางให้ถูกหลักคือเขาบอกงี้เลยนะ
ครับ
กำจัดขยะให้ถูกหลักทางวิชาการในอนาคตคือลักษณะนี้มันฝังกลบไว้ก่อนนะฮะแต่ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวต้องประชุมกันว่าจะเอาอย่างไรต่อไปเพราะว่าแน่นอนอำเภอหาดใหญ่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่พลเมืองเยอะนะฮะขยะก็จะเยอะตามมาด้วยฉะนั้นเนี่ยหลักการในการจัดการขยะเนี่ยต้องว่าอีกรอบหนึ่ง
อ่า ครับ
นะครับ
อ่าเดี๋ยวลองฟังที่ปลัดชี้แจงหน่อยฮะ
การเติบโตของเทศจากการพัฒนาการการเติบโตของเทศบาลเมืองควนลังประชากรหนาแน่นขึ้นมีประชากรเพิ่มขึ้นถึง ห้า สองพัน กว่าคนเนี่ย ทำให้ปริมาณขยะต่อวันตกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ตันต่อวัน ทำให้การทิ้ง ขยะบริเวณดังกล่าวเนี่ยเต็ม เทศบาลเมืองควนลังก็เลยดำเนินการ จ้างผู้รับจ้างเพื่อแก้ไขปัญหาฝังกลบขยะที่ปรากฏอยู่ในที่ดินในที่บ่อขยะทั้งสองแห่งนี้ ในกระบวนการดำเนินการแก้ไขปัญหา เนื่องจากว่าเราจำเป็นจะต้องปิดบ่อขยะบ่อที่หนึ่ง ให้ผู้รับจ้างเข้าดำเนินการปรับปรุงพื้นที่ ทำให้เราต้องใช้บ่อขยะ
นี่นะครับ
อืม
ช่วงนี้เนี่ยทางปลัดก็นั่งรักษาการนายกไปก่อนเพราะว่าอยู่ในช่วงการเลือกตั้ง
ครับ อ๋อ
เลือกตั้งนายกเทศมนตรี
เดี๋ยวต้องรอ สิบเอ็ด พฤษภา
ใช่ใช่
ว่ากันอีกทีหนึ่ง
อ่า
ครับ
นี่ถ้าเกิดว่าชาวบ้านเนี่ยนะกำลัง ตัดสินใจว่าจะเลือกใครเนี่ยที่เขาหาเสียงกันอยู่เนี่ย
ครับ เออ
ก็ดูเนี่ยเรื่องนี้แหละ
ครับ
ใครจะมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้บ้างเนี่ยนะ
อืม ล้นมาก
เออ
ห้าสิบ ตันต่อวันเนี่ย ปลัดเขาบอกเมื่อสักครู่
ครับ
แต่จะขยายพื้นที่ เปิดพื้นที่บ่อขยะใหม่เนี่ย คือรองรับแค่ สี่สิบ ตันต่อวัน
ครับ
ตอนนี้ต้องดูต่อฮะ
คุณผู้ชมมีข่าวดีมาบอกครับเกษตรกรที่ปลูกพืชปลูก